มะนาวมีประโยชน์มากมาย โดยเฉพาะน้ำมะนาวที่มีประโยชน์ตั้งแต่ในด้านการดูแลผิวพรรณให้ผุดผ่อง เรียบเนียน และช่วยลดน้ำหนัก กำจัดไขมันส่วนเกินได้ กดติดตามช่องสวยสุขภาพดีสำหรับเคล็ดลับดีๆจากธรรมชาติ สรรพคุณทางยาของมะนาวนั้นยังช่วยลดอาการอักเสบ และควบคุมความดันโลหิตได้เป็นอย่างดี ยับยั้งการเกิดเซลล์มะเร็งในระยะเริ่มต้นได้ น้ำมะนาวช่วยลดน้ำหนักได้อย่างไร มะนาวมีประโยชน์ในการล้างสารพิษและลดไขมันในเลือด จึงช่วยควบคุมระดับไตรกลีเซอไรด์ให้เป็นปกติ และช่วยให้มีไขมันดีในร่างกายเพิ่มขึ้นอีกด้วย การลดน้ำหนักด้วยน้ำมะนาวให้ได้ผล ต้องดื่มให้ถูกต้อง และทำควบคู่กับการออกกำลังกาย จะเห็นผลลัพธ์ชัดเจนมากขึ้น สูตรรับประทานมะนาวเพื่อการลดน้ำหนักมีดังนี้ สามารถเลือกช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งได้ในการดื่มน้ำมะนาว ช่วงเช้า เตรียมน้ำอุ่น1ถ้วย มะนาว1ลูก ล้างให้สะอาดและบีบลงไป ใส่เกลือป่นปลายช้อนชาได้เล็กน้อย สามารถเติมน้ำผึ้งได้เล็กน้อยสำหรับคนที่ยังไม่ชินกับการดื่มน้ำมะนาว จากนั้นนำมาดื่มแล้วค่อยๆจิบน้ำอุ่นตาม ให้ดื่มสูตรนี้ติดต่อกัน 2 อาทิตย์ และค่อยเว้นระยะห่างเป็นอาทิตย์เว้นอาทิตย์ ช่วงกลางวัน เตรียมน้ำ1ขวด แบบไหนก็ได้ มะนาว2ลูก ล้างให้สะอาด บีบลงไป เติมเกลือแค่ปลายช้อนชา และอาจตามด้วยน้ำผึ้งประมาณครึ่งช้อนชา สำหรับคนที่ยังไม่ชินกับการดื่มน้ำมะนาว สามารถพกพาไปดื่มที่ทำงานได้ตลอดทั้งวัน ช่วงเย็น เตรียมน้ำครึ่งถ้วย มะนาว1ลูก ล้างให้สะอาดและบีบลงไป ดื่มก่อนอาหารประมาณ 10 นาที และค่อยรับประทานอาหารต่อ จะช่วยให้รับประทานได้น้อยลง ช่วงก่อนนอน เตรียมน้ำครึ่งถ้วย มะนาว1ลูก ล้างให้สะอาดและบีบลงไป ดื่มก่อนนอน 10 นาที แล้วเข้านอนตามปกติ เป็นขั้นตอนสุดท้ายของวันในการล้างไขมัน สำหรับการดื่มน้ำมะนาวสามารถเลือกทำเวลาใดเวลาหนึ่งก็ได้ ที่สะดวกและทำทานได้ง่ายๆทุกวัน มะนาวมีประโยชน์ทางยาและช่วยรักษาสุขภาพภายในได้อีกด้วย การลดน้ำหนักให้ได้ผลต้องมาควบคู่ทั้งการออกกำลังกาย การควบคุมอาหารและการดื่มน้ำให้เพียงพอต่อวัน น้ำมะนาวอาจจะไม่เหมาะสำหรับคนที่เป็นโรคทางเดินอาหาร ควรหลีกเลี่ยงและทานน้ำประเภทอื่นแทนนะคะ กดติดตามช่องสวยสุขภาพดีสำหรับเคล็ดลับดีๆจากธรรมชาติ